สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ พนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามนำตัวนายคมหรืออดีตพระอาจารย์คมอายุ 39 ปี นายวุฒิมาหรือพระหมออายุ 38 ปี และนางสาวจุฑาทิพย์อายุ 35 ปี ใน 3 ผู้ต้องหาเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นไปเสียและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นไปเสียหรือรับของโจรไปยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา 12 วัน ทั้งนี้ขอให้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 3 เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีเป็นการกระทำสร้างความเสื่อมเสียแก่พระพุทธศาสนาเกรงว่าจะมีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 ถูกควบคุมตัวมีการสั่งการให้พระและลูกศิษย์ทำการเคลื่อนย้ายทรัพย์ของวัดที่ได้รับบริจาคมาจากประชาชนนำออกไปเตรียมจะซุกซ่อนไว้ที่อื่นหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเชื่อว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทำให้กระทบและเสียหายต่อการสอบสวน ทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้ง 3 ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวระบุเหตุผลว่ามิได้กระทำความผิด ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพิเคราะห์แล้วเห็นว่าความผิดที่ผู้ต้องหาทั้ง 3 ถูกกล่าวหามีอัตราโทษสูงมีลักษณะร่วมกันกระทำความผิดผู้ต้องหาที่ 1 และ 2 อาศัยโอกาสกระทำความผิดขณะครองสมณเพศอันเป็นที่เคารพและเชื่อถือศรัทธาของประชาชนพฤติการเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงประกอบกับมีการตรวจยึดของกลางคือเงินสดและความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากหากปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 3 อาจหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน อีกทั้งพนักงานสอบสวนยื่นคัดค้านในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการสอบสวน ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนระบุว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 หลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงประกอบกับผู้ต้องหาทั้ง 3 จะก่อความเสียหายขนย้ายทรัพย์สินไปซุกซ่อนไว้ที่อื่นเตรียมเคลื่อนย้ายออกจากวัดพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนและควบคุมผู้ต้องหาทั้ง 3 จะครบ 48 ชั่วโมงแล้วแต่การสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องรอผลการตรวจพิสูจน์ของกลางรอผลตรวจลายนิ้วมือและประวัติต้องโทษผู้ต้องหาทั้ง 3 ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์และเกี่ยวกับบัญชีธนาคารขอศาลออกหมายขังผู้ต้องหาทั้ง 3 ไว้ระหว่างการสอบสวน